คำไหว้พระเจ้าสิบชาติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ข้าจะไหว้พระเตมี โพธิสัตโต ภิญโญ ด้วยเนกขัมมบารมีพระชินสีห์ อุบัติบังเกิด เลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทอง ฉัพพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ข้าจะไหว้พระมหาชนก โพธิสัตโต ภิญโญ ด้วยวิริยะบารมีพระชินสีห์ อุบัติบังเกิด เลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทอง ฉัพพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่อง ข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ข้าจะไหว้พระสุวรรณสาม โพธิสัตโต ภิญโญ ด้วยเมตตาบารมีพระชินสีห์ อุบัติบังเกิด เลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทอง ฉัพพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่อง ข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ข้าจะไหว้พระเนมิราชโพธิสัตโต ภิญโญ ด้วยอธิษฐานบารมีพระชินสีห์ อุบัติบังเกิด เลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทอง ฉัพพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่อง ข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ข้าจะไหว้พระมโหสถโพธิสัตโต ภิญโญ ด้วยปัญญาบารมี พระชินสีห์ อุบัติบังเกิด เลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทอง ฉัพพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่อง ข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ข้าจะไหว้พระภูริทัตโพธิสัตโต ภิญโญ ด้วยศีลบารมี พระชินสีห์ อุบัติบังเกิด เลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทอง ฉัพพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่อง ข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ข้าจะไหว้พระจันทกุมารโพธิสัตโต ภิญโญ ด้วยขันติบารมี พระชินสีห์ อุบัติบังเกิด เลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทอง ฉัพพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่อง ข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ข้าจะไหว้พระพรหมนาถโพธิสัตโต ภิญโญด้วยอุเบกขาบารมี พระชินสีห์อุบัติบังเกิด เลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทอง ฉัพพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่อง ข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ข้าจะไหว้พระวิทูลบัณฑิต โพธิสัตโต ภิญโญด้วยสัจจะบารมี พระชินสีห์อุบัติบังเกิด เลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทอง ฉัพพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่อง ข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Namo ข้าจะไหว้พระเวสสันดร โพธิสัตโต ภิญโญด้วยทานบารมี พระชินสีห์อุบัติบังเกิด เลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทอง ฉัพพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่อง ข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดคุ้มครองพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววันด้วยเทอญ สาธุ